คุยข่าวกับสปัณณาฟังกันทางนี้ค่ะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันใช่ไหมคะ สิ่งที่ต้องควรระวังนั่นก็คือยุงค่ะ โดยในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมของทุกปีเป็นวันยุงโลกค่ะ ซึ่งหลักการสำคัญในการป้องกันและควบคุมโรคมาลาเรียและโรคอื่นๆที่นำโดยยุงค่ะ ยุงไม่เพียงสร้างความรำคาญค่ะ แต่ยังเป็นพาหะนำโรคติดต่อมาสู่คนได้ค่ะ โรคไข้มาลาเรียมียุงก้นป่องเป็นพาหะนำโรคค่ะ โรคไข้เลือดออก โรคไข้ปวดข้อยุงลาย หรือโรคชิคุนกุนยา และโรคติดต่อเชื้อไวรัสซิก้า ทั้งสามโรคนี้มียุงลายเป็นพาหะนำโรคค่ะ และโรคเท้าช้างมียุงเสือเป็นพาหะนำโรคค่ะ ซึ่งเราสามารถป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากโรคติดต่อที่เกิดจากยุงได้ หนึ่ง สวมใส่เสื้อผ้าที่ปกปิดมิดชิดเมื่ออยู่ในพื้นที่ที่มียุงชุกชุมค่ะ สอง ฉีดหรือทายากันยุง สาม นอนในมุ้งที่สามารถป้องกันยุงเข้ามากัดได้ หรือมุ้งชุบสารกำจัดแมลงค่ะ สี่ สำรวจคว่ำภาชนะหรือสิ่งของที่มีน้ำขัง และปิดฝาภาชนะที่ใช้เก็บน้ำเพื่อป้องกันยุงวางไข่ได้ค่ะ ห้า ติดมุ้งลวดที่ประตูหน้าต่างเพื่อป้องกันยุงเข้ามาในบ้านค่ะ และ หก นะคะ ใช้ยาจุดกันยุงหรือเครื่องดักยุงในเวลากลางคืนค่ะ